กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะเกมใหม่ไอเดลงานดีจากทีมต่อสู้นะก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมถ้าเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมกันดั้มนะ store ไทยใหม่ล่าสุดนะก็ Wuthering Waves Sesaro Cabal PUBG Free Fire ยังมีโปรโมชั่นทุกวันนะเกมบอลต่างๆนะแล้วก็ฝากไว้ด้วยจักรวาลแรกนักล็อกทุกเวอร์ชันนะใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นรับเติมทุกแพ็คเลยเช่นเดิมนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม LINE add เฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผมก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะสำหรับเกมกันดั้มร้านผมรับเติมแล้วนะทักไปที่แอดมินได้เลยนะครับผมแพ็คประหยัดถูกใจท่านแน่นอนนะ มา อะไรวะเนี่ย ก็เป็นเกมนะฮะที่ น่าเล่นนะภาพสวย ไอเดลตัวละครน่ารักน่ารักนะเล่นง่ายๆลื่นๆนะแล้วก็ ดูแพ็คเติมนะ1 บาท ก็เป็นเกมเล่นในเว็บนะฮะ ไม่ได้เกมใน store นะเกมในเว็บไซต์นะครับ นี่ฮะ เลือกได้เลย อันนี้ภาพที่ story นะครับผมแล้วก็นี่โจมตีนะฮะมีตัวละครให้เลือกนะฮะ แต่เรามันแจกกระชามา10 ใบฟรีตัวนี้น่าจะได้ทุกคนนะฮะ skill ก็สวยงาม ถ้าจะผูกบัญชีก็กดตุ๊กตาขวามือมานี่ครับปึ้ง แล้วก็ setting ผูก Gmail ได้เลยครับผม ประมาณนี้นะฮะ ตั้งค่ากับ setting ข้างบนนะครับผม นี่รางวัลออนไลน์รับไปนะฮะ เนี่ยเล่นง่ายๆเพลินๆ ก็ทำ quest ตามซ้ายมือบอกด้วยนะมันบอกให้ทำเวล20เสียงเพลงก็เล้าใจครับผมแต่ผมปิดไว้ เนี่ย quest ตรงนี้นะครับ ทำตัวละคร20ก็ทำตัวหลักเลยนะครับผม ที่เราได้มา นี่ตัวนี้แหละตัวหลักนะ ใส่อันนี้นะอาวุธ boost all ทีเดียวง่ายๆปุ๊บเห็นไหมแต่ว่าเราไปใส่ให้ตัวอื่นก่อนก็ได้ครับค่อย boost นะเสียดาย up rank stat นะ จะ boost หมดเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ นี่ก็ผ่าน quest แล้วนะ นะ แล้วก็เคลียร์ด่าน1-7เคลียร์แล้วนะฮะ ต่อไปก็ player level 8นะฮะ ตัวหลักของเรานั่นแหละเลเวล8นะ เห็นไหมพออัพแล้วดอกเดียวหายเลย ดูครับผม ไม่รู้ได้ตัวเหมือนผมไหม10 ใบแรกนะเหมือนกันหรือเปล่าตัวทองนะ ก็เล่นฆ่าเวลาได้เพลินๆเลยแหละฮะ ใครไม่มีเกมเล่นหาเกมเล่นอยู่นะฮะ แต่ตอนนี้พวกผมกำลังสนุกกับกันดั้มนะฮะ กำลังมั่วกัน <laughs> ทำไอดีกำลังสนุกเลยนะฮะ นี่เปิด10ใบครับได้ตัวทองมาอีกแล้วนะนี่ ฟ็อกเกิลนะครับผม หมดแล้ว เปลี่ยนตำแหน่งนะครับเอาฟ็อกเกิลเข้านะ อันนี้ออกไป อ้าวไปไหนล่ะ อ้าวเฮ้ย ตะกี้เราได้มาตัวเราไปไหนล่ะ ตะกี้ผมว่าผมได้ตัวทองอยู่นะ หายครับผม หรือไม่อาจจะเป็นแพ็คให้เลือก เติมหรือเปล่า เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆ ผ่าน quest เคลียร์คอน ก็เป็นโหมดฟาร์ม challenge นะฮะ ด่านเงินนะผม ตัวละครก็โอเคอยู่นะลายเส้นการ์ตูนนะก็ถือว่า น่ารักเอาเรื่องอยู่ แล้วก็ EXP นะก็ฟาร์มได้ครับผม ก็เหมือน idle ทั่วไปเลยครับผมง่ายๆ ด่านก็เริ่มจะตึงแล้วเพราะเรามีตัวเดียว เก่งอยู่ตัวเดียวครับผม ต่อไปก็ทำตาม quest นี่เหมือนเดิมครับผม Player Level 10 ก็ลุยต่อนะ ลุยต่อเรื่อยๆ ก็ทำควบคู่กับ quest ซ้ายมือไปด้วยครับ ทำให้เราได้ของรางวัลเยอะ นี่กล่อง AFK อันนั้นเคลมได้นะครับรับ จบด่านหนึ่งแจกอีก20ใบนะครับผม แต่ผมงงมากตะกี้ผมได้ตัวทองไม่ใช่เหรอ ไปไหนของมันนะ โอ้โหตัวละครมีเยอะมาก ไม่เป็นไรเล่นก่อนครับผม อู้ไอผู้ชายนี่เท่ครับ แต่ไม่ใช่ของเราศัตรูเรานะฮะ มันยังไม่มีตัวที่ดีผมเลยไม่อยากจะอัพนะ แต่ตอนนี้ต้องเริ่มต้องอัพแล้วแหละน้องแว่นนะ น้องแว่นคือแทงได้ จดหมายมีครับผมซองจดหมาย แจก15ใบครับซองจดหมาย ไปตะกี้งงมากเปิดไม่ได้ เนี่ยผมก็เปิดตะกี้นะ ไม่ได้ได้ตัวม่วงเวรกรรมเฮ้ยได้แล้วจิ้งจอกเก้าหางโอ้อย่างสวย SR บวกด้วยครับผม ดวงดีแล้วดวงมาแล้ว มีอีเวนต์ด้วยนะครับอีก30ใบ โอ้โหแจกกระหน่ำเลย นี่แลกของนะ โอ้รวมๆแล้วแจกเยอะนะ เนี่ยทำตามคลิปนะครับผมได้เพียบเลย ดูดิ เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมสนใจเปิดกระชาก่อนดีกว่า ทั้งหมด 40-50 ใบแล้ว มาครับผมนี่ไงมาอีกแล้วทอง ไอ้ยานะเคียว ไม่เกลือด้วยนะครับ ดูที่ไม่เกลือจริงหรือเปล่านะ ไม่มาวันนี้ ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะมากับไม่มา <laughs> แต่เนี้ยอัพได้แน่ๆครับ มาไหม10 ใบสุดท้ายไม่มาเนี่ย ไม่เป็นไรครับได้2ตัว ปัญหาคืออัพตรงไหนวะลืมแล้วเนี่ย อ๋อนี่ star อัพดาวซ้ำนะผม Sky City rank story เราอัพตัวละครเราตรงนี้อ๋อตรงนี้ จิ้งจอกเก้าหางใส่เอาของไป อัพดาวได้ด้วยนะครับ กับใครตัวหนึ่งนะสีทอง เนี่ย โอเคหมดเกลี้ยง ลุย ตัวใหม่ของเรา อันนี้ออกไป ก็ดูนะ เอา <laughs> ตีเบาจังวะ จิ้งจอกเก้าหางตีตัวเดียวด้วยโอ้อะไรวะเนี่ย ดูดิ โอ้นึกว่าตีหมู่นะฮะ โอ้ตัวโคตรเท่ตีอย่างเบานะ ไอตัวแจกยังดีกว่า เดี๋ยวรอจบด่านหนึ่งก่อนนะผมมันจะแจกอีก10ใบ กาชาก็ถือว่าไม่เกลือนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ไม่พลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผม โอเค โอ้มีหลายด่านมาก ก็ประมาณนี้ครับเอาไปเล่นกันนะฮะก็เติมได้นะแพ็คถูกเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม